办公室คือสำนักงานหรือออฟฟิศนั่นเอง ออฟฟิศ 办公เฉยๆนะคะ办公เฉยๆแปลว่าทำงานนะคะทำงานในออฟฟิศนั่นแหละทำงาน办公室办公คำต่อมาคือคำว่า职员职员职员แปลว่าพนักงานนะคะพนักงานออฟฟิศนั่งทำงาน พนักงาน职员คำต่อมาคือคำว่า找ในบทที่แล้วคำว่า找แปลว่าทอนเงินใช่ไหมคะแต่ในบทนี้找แปลว่าหา มองหาหา คำถัดมาคือคำว่าใจใจนะคะใจแปลว่า ใจเนี่ยมันมีสองความหมายนะคะความหมายแรกแปลว่า อยู่ที่ ก็คือภาษาอังกฤษคือ at บวก location บวกสถานที่ อยู่ที่ไหนใจเจียอยู่บ้านใจเฉวยเซี่ยว อยู่ที่โรงเรียน อีกความหมายหนึ่งของคำว่าใจนะคะอีกความหมายหนึ่งก็คือแปลว่ากำลัง กำลังทำอะไรอยู่ ใจมีสองความหมายนะคะความหมายแรกแปลว่าอยู่ที่แล้วก็บวกสถานที่อยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านใจเจียใจเฉวยเซี่ยวใจอีเยี่ยนอะไรก็ว่าไปใจโยจีนะคะ แต่อีกความหมายหนึ่งนะคะใจแปลว่ากำลังได้ด้วยกำลังทำอะไรอยู่ ถัดมานะคะถัดมาคือคำว่าเจีย เจีย เจียเนี่ยก็มีสองเขาเรียกว่าอะไรสองประเภทคำ parts of speech อันแรกเจียเนี่ยมันแปลว่าบ้านอยู่แล้วนะคะเจียเป็นคำนามแปลว่าบ้านแต่ว่าเป็นลักษณะนามได้ด้วย อีกอันนึงคือเป็นลักษณะนาม เจียเป็นลักษณะนามได้ด้วยนะคะ ลักษณะนามจะแปลว่าหลัง ลักษณะนามจะแปลว่าหลัง เจียนะคะเจียแปลว่าบ้านถ้าเป็นลักษณะนามนะคะจะแปลว่าหลัง